กราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการตามหาวัตถุมงคลของหลวงปู่ม่นแห่งวัดเนินตะมาก ใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่เกี่ยวกับวัตถุมงคลที่วัดเนินตะมากเป็นผู้จัดสร้าง ต่อจาก part ที่หนึ่งและ part ที่สอง part นี้เป็น part ที่สาม ขอนำเสนอวัตถุมงคลในรุ่นที่สามที่วัดเนินตะมากจัดสร้าง นั่นก็คือ เหรียญทำบุญอายุ แปดสิบเอ็ด ปี ของหลวงปู่ม่น ธรรมจินโนแห่งวัดเนินตะมาก ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หลวงปู่ม่นดำริที่จะสร้างศาลาฌาปนสถาน และสภาตำบลโคกเพราะ ซึ่งมีที่ทำการอยู่ข้างวัดเนินตะมาก มีความต้องการทุนของสภาตำบลและคณะกรรมการโรงเรียน คณะกรรมการวัด คณะกรรมการสภาตำบล ที่มีความประสงค์ที่จะก่อสร้างโรงเรียนเด็กก่อนวัยเรียน ทางวัดเนินตะมากจึงได้จัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นที่สามนี้ คือรุ่นครบอายุ แปดสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ขึ้นมาเพื่อให้ศิษย์บูชาเพื่อนำรายได้มาสร้างสาธารณประโยชน์ดังกล่าว วัตถุมงคลที่สร้างในรุ่นนี้ก็คือ หนึ่ง เหรียญอายุครบ แปดสิบเอ็ด ปีทรงพุ่มเข้าบิน สอง พระกิ่งสุขโต สาม รูปหล่อลอยองค์ หนึ่ง เหรียญทรงพุ่มเข้าบินจัดว่าเป็นเหรียญที่แกะแม่พิมพ์ได้อย่างสวยงามอีกพิมพ์หนึ่ง ซึ่งได้รับความร่วมมือช่วยเหลืออย่างดีจากนายช่างเกษมมงคลเจริญ เป็นผู้แกะแม่พิมพ์ให้ ลักษณะเหรียญนั้นเป็นเหรียญทรงพุ่มเข้าบิน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหรียญหน้าวัว รูปหลวงปู่นั้นแกะเป็นรูปหน้าตรงครึ่งองค์ และมีชื่อหลวงปู่ม่นธรรมจินโนอยู่ด้านหน้า ด้านหลังเป็นยันสามหรือยันใบพัด ซึ่งเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่นั่นเอง ภายในบรรจุภาษาขอม มีอักษรอุอะมะ ใต้ยันใบพัดก็มีภาษาขอมเขียนว่าสุขโต และขอบล่างของเหรียญเขียนไว้ว่าวัดเนินตะมาก สร้าง สองพัน ห้าร้อยสามสิบสี่ ทำบุญอายุ แปดสิบเอ็ด ปี รายละเอียดที่จัดพิมพ์หรือจัดสร้างมีดังนี้ หนึ่ง เหรียญทองคำลงยากรรมการจำนวน สามสิบห้า เหรียญ เหรียญทองคำ สี่ร้อยสิบสี่ เหรียญ เหรียญเงินลงยาสีแดง หนึ่งพัน เหรียญ เหรียญเงินลงยาสีน้ำเงิน หนึ่งพัน เหรียญ เหรียญเงินลงยาสีเหลือง หนึ่งพัน เหรียญ เหรียญเงินลงยาสีเขียว หนึ่งพัน เหรียญ เหรียญเงินลงยาสีฟ้า หนึ่งพัน เหรียญ เหรียญเงินลงยาสีธงชาติ สองพันห้าร้อย เหรียญ เหรียญเงิน สามพัน เหรียญ เหรียญทองแดง หกหมื่น เหรียญ เหรียญทองคำ เหรียญเงิน มีหมายเลขไทย ลายมือนายช่างเกษม เขียนด้วยเครื่องกอฟัน ภายในตัวเลขนั้น ถ้าเอากล้องส่องดู ก็จะเห็นเป็นเกลียว เขียนกำกับไว้ทุกๆเหรียญ ตามจำนวนที่สร้าง ส่วนเหรียญทองแดงไม่มีหมายเลข มีเพียงโค้ดตอกกำกับไว้เท่านั้น การสร้างเหรียญชุดนี้มีปัญหาตามมามากมาย เช่น ทองคำไม่มีห่วง เหรียญเงินลงยาสีไม่ค่อยสวย เป็นต้น ดังนั้นจึงขอชี้แจงให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้เข้าใจความเป็นจริง ว่าเป็นการผิดพลาดทั้งหลายนั้นเกิดจากการขาดประสบการณ์หนึ่ง เงื่อนไขของกาลเวลาอีกหนึ่ง ประเด็นการขาดประสบการณ์นั้นคือเหรียญทองคำไม่มีห่วงนั้น เดิมทีความคิดนั้นก็จะเป็นห่วง ก็เกรงว่าถ้ามีห่วงแล้วจะนำไปแขวนโดยไม่นำไปอัดกรอบพลาสติกหรือเลี่ยมกรอบก่อน จนทำให้เหรียญสึกหรอและอาจสูญหายได้ ด้วยเจตนาและความคิดที่หวังดีนั้นจึงได้สั่งให้โรงปั๊มเหรียญเอาหูห่วงออก โดยไม่ได้คิดก่อนว่าจะมีปัญหาตามมา ความจริงถ้าทำเป็นหูห่วงตัน ไม่เจาะหูเสียก็หมดเรื่อง ความอ่อนประสบการณ์นั้นจึงทำให้เกิดปัญหา ประเด็นที่สอง เป็นประเด็นเงื่อนไขของกาลเวลานั้นคือ เหรียญเงินลงยาเมื่อตอนตกลงว่าจ้างกันนั้นตกลงกันว่าจะต้องแซะพื้นเหรียญและลงยาร้อน แต่ระยะเวลาที่ทำเหรียญนั้นกระชั้นชิด มีเวลาน้อย ทางผู้รับทำเกรงว่าจะไม่ทันเวลาจึงเบี้ยวโดยปั๊มเป็นเม็ดทราย แถมลงยาเย็นมาให้ เมื่อส่งของมาให้วัดก็ส่งก่อนวันพิธีพุทธาภิเษกหนึ่งวัน จะกลับตัวนั้นก็ไม่ทันแล้ว ดังนั้นจึงขอชี้แจงให้ทราบความจริงโดยทั่วกัน นี่ไม่ใช่เป็นการแก้ตัว เรื่องใดที่ผิดพลาดก็ยอมรับว่าพลาด และอยากให้ทุกๆท่านได้ทราบความจริงที่แท้ ไม่ปิดบัง อีกทั้งถ้าผู้ใดคิดสร้างวัตถุมงคลจะได้รับรู้ไว้เป็นประสบการณ์ จะได้ไม่ผิดพลาดเหมือนที่ผ่านมาแล้ว แบบที่สองคือพระกิ่งสุกโตและพระชัยวัฒน์ พระกิ่งสุกโตนี้แกะแม่พิมพ์โดยนายช่างสมรรัชนะธรรม นายช่างสมรผู้นี้เป็นสุดยอดฝีมือในเรื่องของการเทพระกิ่ง ดังจะเห็นได้จากพระกิ่งชินบัญชรของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ พระกิ่งเปงยงของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี ซึ่งนายช่างสมรผู้นี้เป็นผู้เท โดยได้รับความเชื่อถือจากผู้นิยมพระกริ่งเป็นอันมาก พระกริ่งสุกโตก็เช่นกัน การจัดสร้างนั้นก็ทำแบบพิธีโบราณ เทหล่อด้วยดินไทย หลวงปู่ม่นเป็นประธานในการเทพระกิ่งสุกโตทุกองค์ จนครบตามจำนวนที่จัดสร้าง รายละเอียดมีดังนี้ พระกิ่งเนื้อทองคำ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด องค์ พระกริ่งเงินฐานอุดทองคำ ห้าร้อย องค์ พระกริ่งเงิน หนึ่งพันสี่สิบ องค์ พระกิ่งเงินฐานอุดผงสีดำ หนึ่งร้อยแปดสิบ องค์ พระกิ่งเงินฐานอุดผงสีน้ำตาล หนึ่งร้อยสามสิบสอง องค์ พระกิ่งนวโลหะฐานอุดเงิน หนึ่งพัน องค์ พระกิ่งนวโลหะ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ องค์ พระกิ่งนวโลหะฐานอุดผง ห้าสิบเก้า องค์ พระชัยวัฒน์ทองคำ ห้าร้อย องค์ พระชัยวัฒน์เนื้อเงิน สองหมื่น องค์ พระชัยวัฒน์เนื้อนวโลหะ สามหมื่น องค์ ลักษณะพระกิ่งเป็นลักษณะกริ่งจีน พิมพ์ใหญ่พุทธลักษณะงดงาม นั่งอยู่บนฐานบัวคว่ำบัวหงาย ด้านหลังมีภาษาขอมเป็นตัวจมเขียนไว้ว่าสุขโต ที่ชั้นล่างตอกด้วยหมายเลขไทย เอาไว้ตามจำนวนที่สร้าง พระกิ่งเนื้อทองคำมีโค้ดมอม้านอหนูอยู่ด้านหลัง พระชัยวัฒน์ทองคำมีโค้ดหมายเลขหนึ่งอยู่ที่หลังสะบักขวา พระกิ่งเงินฐานอุดทองคำมีโค้ดมอม้าอยู่ที่สะบักขวา พระชัยวัฒน์เงินมีโค้ดมอม้าอยู่ที่สะโพกซ้าย พระกิ่งเงินมีโค้ดมอม้าอยู่ที่ด้านหลัง พระกิ่งเงินฐานอุดผงสีดำมีโค้ดมอม้าตัวเล็กที่ด้านหลัง พระกิ่งเงินฐานอุดผงสีน้ำตาลมีโค้ดมอม้าตัวเล็กที่ด้านหลัง พระกิ่งนวโลหะฐานอุดเงินมีโค้ดนอหนูที่ด้านหลัง พระกิ่งนวโลหะมีโค้ดที่ด้านหลัง พระกิ่งนวโลหะมีโค้ดวอแหวนที่ด้านหลัง พระกิ่งนวโลหะฐานอุดผงมีโค้ดมอม้าตัวเล็กที่ด้านหลัง พระชัยวัฒน์นวโลหะมีโค้ดมอม้าอยู่ที่สะโพกด้านขวา แบบที่สามเป็นแบบรูปหล่อลอยองค์ เป็นรูปหล่อที่ทางวัดได้จัดสร้างขึ้นเป็นครั้งแรก โดยนายช่างสมร รัชนธรรม เป็นผู้อนุเคราะห์ช่วยเหลือแกะแม่พิมพ์ให้ โดยใช้กรรมวิธีฉีด ตามเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้ได้รูปหล่อที่สวยงามคมชัด รายละเอียดที่จัดสร้าง หนึ่ง รูปหล่อทองคำ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องค์ สอง รูปหล่อเงิน หนึ่งพันสองร้อย องค์ สาม รูปหล่อนวโลหะ สามพัน องค์ ลักษณะรูปหล่อเป็นรูปหลวงปู่นั่งสมาธิเต็มองค์ ด้านหน้าขอบฐานมีตัวหนังสือ รูปตัวนูนเขียนไว้ว่า หลวงปู่ม่น ด้านหลังขอบฐานมีตัวหนังสือ รูปตัวนูนเขียนไว้ว่าวัดเนินตะมาก ใต้ฐานตอกตัวเลขไทยเอาไว้ทุกองค์ ครบตามจำนวนที่สร้าง รูปหล่อทองคำมีโค้ดอยู่ใต้ฐานสองตัว รูปหล่อเงินมีโค้ดอยู่ที่สังฆติด้านหน้า รูปหล่อนวโลหะมีโค้ดอยู่ที่สังฆติด้านหน้า เป็นรุ่นที่ได้จัดสร้างในขณะที่หลวงปู่อายุครบ แปดสิบเอ็ด ปี ซึ่งมีทั้งหมด สี่ รูปแบบ นั่นก็คือ เหรียญพุ่มเข้าบิน หรือเหรียญหน้าวัว สอง พระกริ่งสุกโต สาม พระชัยวัฒน์สุกโต และ สี่ รูปหล่อลอยองค์ และขอฝากธรรมะของหลวงปู่ ทิ้งท้ายไว้ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน มีชื่อเรื่องว่าสอนคนดื้อ สมัยแรกๆ มีลูกศิษย์หลายคนที่ทราบกิตติศัพท์ของหลวงปู่ม่น ว่าท่านมีอาคมขลังในเรื่องของวัตถุมงคล จึงมีลูกศิษย์หลายๆคนได้มาอ้อนวอนขอให้ท่านปลุกเสกให้ หลวงปู่ก็ปฏิเสธไปทุกๆราย ไม่มีใครได้วัตถุมงคลจากท่านแม้แต่คนเดียว จนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันห้า ห้าร้อยสิบ นายไก่เจ้าของร้านถ่ายรูป นิคมศิลป์ตลาดพนัสนิคมได้เดินทางเข้ามากราบนมัสการหลวงปู่ และก่อนจะกลับได้ขอถ่ายรูปหลวงปู่ไว้เป็นที่ระลึก ในขณะนั้นพระภิกษุบานเย็นเอ็มเปียได้บวชอยู่ที่วัดเนินตามากเป็นระยะเวลาสองพรรษาแล้ว ได้บอกนายไก่ให้ช่วยอัดรูปหลวงปู่เป็นรูปเล็กๆมาให้สักหนึ่งโหลด้วย อีกไม่กี่วันนายไก่ก็ได้นำรูปกระดาษสีขาวดำขนาดเล็ก ซึ่งเป็นรูปหลวงปู่มามอบให้พระภิกษุบานเย็น พระภิกษุบานเย็นได้นำรูปนั้นเข้าไปหาหลวงปู่ขอให้ท่านปลุกเสก ให้เพื่อจะนำไปแจกให้แก่เพื่อนภิกษุที่จำพรรษาอยู่ในวัดไว้เป็นที่ระลึก อีกเจ็ดวันต่อมาพระภิกษุบานเย็นได้มารับรูปนั้นที่หลวงปู่ ได้เมตตาจารคาถานะโมพุทธายะไว้ที่หลังรูป พระภิกษุบานเย็นได้นำรูปนั้นไปแจกแก่เพื่อนภิกษุด้วยกัน รูปนั้นยังคงเหลืออีกสามใบ จึงได้มอบรูปที่เหลือสามรูปนั้นให้แก่นายสิริเอ็มเปียพี่ชายของตนไป นายสิริเมื่อได้รูปจากพระน้องชายแล้วเมื่อกลับไปถึงบ้านก็ได้นำรูปหลวงปู่นั้นไปทดลองยิง โดยเอารูปหลวงปู่แขวนกับคอไก่ชน แล้วเอาปืนพกขนาด เก้า มอมอ ออกจากเอว ยิงไปที่ไก่ชนตัวนั้นทันที ระยะห่างไม่เกินศอก เสียงปืนระเบิดดังสนั่น แต่ไก่ชนตัวนั้นหาเป็นอะไรไม่ คงเดินไปหากินอาหารไปตามปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นายสิริเห็นดังนั้นก็เกิดอัศจรรย์ใจ ว่าทำไมถึงยิงไม่ถูก ทั้งๆที่อยู่ในระยะแค่ศอก ไม่น่าพลาด ข่าวคราวครั้งนี้ได้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ในหมู่บ้านเนินตะมาก นายย้อยโบราณ ซึ่งมีฐานะเป็นน้องสาวของปู่ ได้รีบเดินทางไปตลาดพนัสนิคม ไปหานายไก่ เจ้าของร้านถ่ายรูปนิคมศิลป์ สั่งให้นายไก่อัดรูปดังกล่าวถึงสิบโหล เมื่อได้รูปก็รีบนำมาให้หลวงปู่ที่เป็นพี่ชายของตนปลุกเสกให้ทันที หลวงปู่ก็ตอบปฏิเสธ นางย้อยน้องสาวของท่าน โดยให้เหตุผลว่า พวกนี้ทำไม่เหมาะสม ถ้าเกิดไก่ตาย ก็ตายเพราะท่านเป็นสาเหตุ นางย้อยเมื่อได้ยินคำปฏิเสธดังนั้น ก็เฝ้าอ้อนวอนหลวงปู่ ผู้เป็นพี่ชายของตนอยู่ตั้งนานสองนาน หลวงปู่ก็ตอบกับนางย้อยน้องสาวของตนไปว่า เออ ย้อยนี่ หูก็ไม่ได้หนา ไม่น่าดื้อเลย หลังจากนั้นนางย้อยได้กราบลาเดินลงจากกุฏิของหลวงปู่ไปด้วยอาการที่ไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ได้กล่าวไว้ในหนังสือ ขอขอบคุณหนังสือร้อยแปดพระเครื่องหลวงปู่ม่น โดยทีมงานเฉพาะกิจอิทธิมงคล ซึ่งได้มีเรื่องราวดีๆต่างๆมากมาย ทำให้ผมได้นำเรื่องราวดีๆนี้มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง หากชอบใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นำเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านได้รับชมรับฟัง และเป็นการเผยแผ่บารมีของหลวงปู่ม่นแห่งวัดเนินตามากต่อไป ขอบุญบารมีของหลวงปู่ ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองทุกๆท่านให้ปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆทั้งปวง และขอให้คิดหวังสิ่งใดก็สำเร็จในสิ่งที่ตนปรารถนาอันประกอบด้วยกรรมดีด้วยเทอญสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ